ไปที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับท่านสมพรปัดฉิมเพชรนะครับท่านผู้ท่านรองครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านครับ
ท่านรองครับเห็นชุมพรน้ำท่วมข้ามถนนหลายคนก็เป็นห่วงอยู่นะครับสถานการณ์ในชุมพรเป็นไงบ้างครับท่านครับถึงตอนนี้ครับ
อืม
ครับ ผมขออนุญาตเอาที่เส้นทางการจราจรก่อนนะครับ
ครับ
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่คือเอเชียสี่หนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเส้นทางสายหลักเพียงเส้นทางเดียวที่ลงสู่ภาคใต้ เรามีน้ำท่วมขังอยู่สี่จุดนะครับ
ครับ
ในสี่จุดนี้มีหนึ่งจุดที่ทั้งรถเล็กและรถใหญ่ไม่สามารถสัญจรได้คือบริเวณอำเภอสวีนะครับ
ครับ
เพราะนั้นขณะนี้เราได้รายงานแล้วก็ประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางแล้ว แต่ก็ยังมีรถส่วนหนึ่งที่ยังคงเดินทางเข้ามา ส่งผลให้มีการจราจรติดขัดในพื้นที่นะครับ ขณะนี้เนี่ย
ระยะทางระยะทางตรงนี้สักกี่กิโลครับท่านครับที่ท่วมน้ำท่วม
ให้ทางประมาณแปดร้อยเมตรครับท่านครับ
แปดร้อยเมตรความสูงเท่าไหร่
อืม
ครับประมาณนั้นครับ
ครับท่านครับน้ำสูงประมาณ
น้ำสูงประมาณ เมตรกว่าๆครับท่านครับ เมตรกว่า
โอ้โห
โอ้โฮ
หนึ่งเมตรแล้วก็ทั้งขาเข้าขาออกถูกไหมครับท่านครับขึ้นล่องไม่ได้เลย
ๆครับ ทั้งขาเข้าทั้งขาขึ้นขาล่องครับ ทั้งขาขึ้นขาล่องครับ
อื
อืมแล้ว
ม
ครับ
เป็นมาตั้งแต่ตอนตอนไหนครับท่านครับ
เมื่อตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งของเมื่อคืนแล้วครับท่านครับ
สิบเก้านเมื่อวานนี้สวีน้ำท่วมหนึ่งเมตรนะครับระยะ
ครับ
อืม
ครับ
ทางแปดร้อยเมตรที่ช่วงสวีทั้งขาขึ้นขาล่องผ่านไม่ได้เลยนะท่านนะ
ครับ ครับครับ
แล้วมันมีทางหนีจะขึ้นล่องไปทางระนองหรืออ้อมไปทางไหนไหมครับมีทางแนะนำไหมครับท่านครับ
ผมก็อยากแนะนำดังนี้ครับหนึ่ง เมื่อท่านเดินทางล่องมาทางมาทางภาคใต้มาถึงแยกปฐมพรนะครับ
ครับ
ครับ
จะมีเจ้าที่ตำรวจของผมแล้วก็น้องๆสมาชิกอสเนี่ยคอยแนะนำ โดย หากท่านที่จะเดินทางนะครับเดินทางต่อ ท่านก็สามารถใช้เส้นทางเลี่ยงไป ทางถนนเพชรเกษมไปจังหวัดระนองแต่ว่าระยะทางเนี่ยไกลมากนะครับ
ครับ ครับ
ไกลมาก ส่วนที่สองถ้าท่านไม่อยากจะเลี่ยงเส้นทาง ท่านต้องกลับรถเพื่อหาที่พักไม่ว่าปั๊มน้ำมัน หรือว่าโรงแรมหรือสถานที่ราชการชั่วคราวนะครับเพื่อรอน้ำลดนะครับนั่นคือกรณีที่ขาล่อง
อืม
ครับ
ต่อไปขาขึ้นครับ เราจะปิดที่อำเภอหลังสวน ซึ่งมีช่องทาง สี่ศูนย์ศูนย์หก สามารถ เชื่อมต่อไปยังจังหวัดระนองได้
ครับ
ท่านก็สามารถสัญจรไปทางจังหวัดระนองได้แต่เช่นเดียวกันครับ ระยะทางไกลมากแล้วก็เส้น
มันไกล
อืม
ทางเป็นเหวลึก ลาดชันก็มีอุปสรรคเราก็แนะนำว่าถ้าท่านรอสักนิดนึง ท่านก็หาที่จอดรถในปั๊มนะครับหรือสถานที่ราชการต่างๆได้นะครับ หรือริมถนนเลนสุดท้ายเนี่ยก็สามารถทำได้นั่นคือการแก้อันที่หนึ่ง
ครับ
แก้อันที่สองครับ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ก็มีรถบางท่านซึ่งท่านต้องต้องยอมรับว่าเมื่อเราไปแนะนำแล้วท่านก็ไม่ยอมท่านต้องไปอย่างเดียว หรือไม่ท่านเข้าทางเบี่ยงไปทางระนองแล้วท่านก็ตั้ง
ครับ
จี พี เอส ใหม่ เพื่อหาทางลัด คิดว่าจะเดินทางได้ไม่ไม่เชื่อตามที่เราแจ้งนะก็กลับมา
ครับ
อืม
ก็จะมาติดที่เดิมในพื้นที่เหมือนเดิมนะครับไปไม่ได้
อ
อื
ทำส่งผล
ืม
ม
ให้ มันมีรถค้างอยู่ท่านนึกออกไหมครับ
ครับ
จากแยกหลังสวนจนมาถึงจุดที่น้ำท่วม ซึ่งเป็นช่องทางขาขึ้นก็มีรถมาค้างกันอยู่ เส้นทางขาล่องจากแยกสมพรจนจุดน้ำท่วม มันก็มีรถเข้าไปค้างกันอยู่แออัดกันเลย นะครับ พอเป็นอย่างนี้เช้ามามันก็จะเดือดร้อนเรื่องอาหารการกินห้องน้ำห้องท่าต่างๆนะครับ
ครับ
ครับ
ขณะนี้เนี่ย ในเรื่องของอาหาร จังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราเร่งดำเนินการเข้าไปแจกจ่ายอาหารกับพี่น้องประชาชนที่ติดอยู่บนรถทุกคัน นะครับพร้อมน้ำดื่มที่จะให้มีอาหารรับประทานกันไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าสามารถที่ใครจะกลับรถขยับขยายไปหาที่พักได้ก็ขอให้ช่วยกันดำเนินการซึ่งจะทำได้ง่ายขึ้นวันนี้ในช่วงของกลางวันนะครับ
ครับ
แต่ว่าผมจะแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนซึ่งซึ่งผมจะต้องสรุปท่านผมต้องรีบไปบัญชาการเหตุการณ์
ครับครับท่านครับ
ผมจะตัดสินใจนะครับ ที่จะวาง บิ๊กแบ็กหรือ กระสอบทราย ปิดกั้นถนนนะครับริมปิดกั้นริมถนน ทางด้านซ้ายสุดของเส้นทางขาขึ้น
ครับ
นะครับเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยมันไหลจากทิศตะวันตกสู่ทิศตะวันออก
ครับ
เมื่อผมกั้นเส้นตลอดแนวที่มันน้ำท่วมอย่างนี้เนี่ย
อืม
ถ้ามันสามารถทำได้ น้ำบนถนนมันก็จะแห้งหรือมีถึงไม่แห้งมันก็มีระดับไม่สูง ผมจะได้ระบายน้ำให้ระบายรถออกไปจากพื้นที่ได้นะครับแต่ว่าระยะทางเนี่ยผมก็ใช้เวลา
ครับ
ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแต่ขณะนี้ก็ระดมสรรพกำลังแต่ผมต้องไปดูด้วยตนเองก่อนว่ามันสามารถที่จะต้านแรงน้ำได้หรือไม่นะครับเพราะถ้าเราอยู่อย่างนี้ ถึงวันพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนตกหนักในพื้นที่ครับเราติดตามสถานการณ์โดยตลอดมิฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่แก้ไขอย่างนี้เนี่ยรถอาจจะต้องติดขัดถึงวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้แล้วมันจะเดือดร้อนหนักขึ้นโดยระบบโดยเฉพาะระบบโลจิสติกในการขนสินค้านะครับอันนี้เป็นแนว
ครับ อื
อืม
ทางในการแก้ของจังหวัดครับ
ม ไม่งั้นก็ต้องถ้ามาทางทางทางใต้เนี่ยไม่ต้องผ่านชุมพรเลยไปโน้นเลยครับไปทาง
ระนองเลยเหรอ
เอ่อไปทาง ถ้ามาทางเส้นเซาเทิร์นก็ไปออกภูเก็ตไปเข้าระนองไปทางโน้นเลยอ้อมก็อ้อม
อืม
ไป
ตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม
ไปไกลมากแล้วก็เส้นทางไม่
อืม
ซึ่งไกล
ไกล
ดีครับ
มากแต่ว่า
มาก
ท่านครับ
ถ้าจำเป็นจะ
อืม
แล้วก็ลาดชันโดยเฉพาะรถบรรทุก
ต้องไปเนี่ยก็ต้องอ้อม อืม
อืม
ขนาดใหญ่เนี่ยบางเนินจะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วก็เส้นทางระนองชุมพรที่เป็นสายเพชรเกษมเนี่ยอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ
ครับ
ก็ก็จะยากลำบากมากนะครับ
ฝนตกกี่มิลลิเมตรล่ะครับท่านครับสูงสุดท่าน
สูงสุดขณะนี้น่าจะอยู่ที่สามร้อยกว่ามิลลิเมตรครับท่านครับ
โอ้แล้วตอนนี้ยังยังตกหนักไหมท่านครับ
โอ้ย
ยังตกหนักเหมือนเดิมครับท่านครับ
ยังตกหนักทีนี้ท่านคิดว่าจะใช้วิธีการกู้ตั้งบิ๊กแบ็กปิดกู้เพื่อปิดล้อมสูบเอาน้ำออกแล้วก็ไอ้รถผ่านได้เนี่ยซึ่งก็ต้องประเมินอีกทีหนึ่งว่าจะต้านน้ำไหวไหม
ครับ คืออย่างนี้ครับท่านครับผม
เมื่อกี้ท่านบอกว่า ท่านบอกว่าเป็นจุดแรกนะครับท่านท่านนิดเดียวท่านท่านบอกว่าเมื่อกี้เป็นจุดแรกแล้วก็มีทั้งหมดสี่จุดนี่คือเพิ่งจะจุดแรกแล้วอีกสามจุดนะท่านครับมันมันเดียวเดียวกันไหม
ผมตัดสิน จุดสามจุดเราแก้ได้แล้วครับ
อ๋อแก้ได้แล้ว
ลดระดับน้ำลงได้แล้วแล้วก็
อืม
สามารถสัญจรได้หมดแล้วเหลือจุดนี้ครับซึ่งผมตัดสินใจจะใช้เทคนิคแบบใหม่
ครับ
ก็คือเอาท่อท่อระบายน้ำนะครับ เอามาตั้งเรียงกันเป็นแนวก่อน
ครับ
ซึ่งมันมีน้ำหนักมากหลังจากนั้นช่วยบรรจุทรายลงในกระสอบและใส่ในท่อไว้
ครับ
เพื่อมันที่มีน้ำหนักที่จะต้านแรงน้ำไว้นะครับถ้าทำได้เราก็จะสามารถสัญจรได้ครับท่านครับ
อืม
อืม
ครับ
เพราะงั้นขาล่องขาขึ้นนะครับหลีกเลี่ยงได้ตอนนี้ไม่ควรเดินทางถ้าจำเป็นอย่างยิ่งก็อ้อมไกลมากซึ่ง
ขาล่อง ครับ อืม
อย่าตั้ง จี พี เอส เดินทางโดยเฉพาะกลางคืนอันตรายเหมือนกันนะครับท่านครับ
ใช่ ครับ
อันตรายมากครับท่านครับเพราะ จี พี เอส ก็จะหาเส้นทางลัด สุดท้ายเส้นทางลัดท่านก็กลับมาที่เดิมอีกนะครับท่านครับ
กลับมาติดกันที่เดิมอ่าแล้ว
มาจากจุดเดิม
ครับ
บ้านเรือนประชาชนมีน้ำท่วมขังจมน้ำกันอยู่บ้างไหมครับท่าน
ครับ ตอนนี้เยอะมากครับท่านครับน่าน่าจะมีพันกว่าครัวเรือนแต่ว่า เราได้อพยพพี่น้องประชาชนมาสู่ที่ปลอดภัยแล้วนะครับส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาเช่นเดียวกันครับท่านครับ
ครับ
ครับ
เมื่อเราเข้าไปเนี่ยเราล่องเรือไปใช้เวลานานมาก พอไปถึงเขาบอกเขาหวงของหวงบ้านขอไม่ไปขออยู่กับบ้านอันนี้ก็จะเจอปัญหาอย่างนี้เยอะมากแล้วมันจะปัญหาต่อเนื่องเมื่อไม่ยอมมา
อืม ไม่ออก อ๋อ
พอเช้าขึ้นมาเราก็ต้องไปส่งอาหารตามบ้านต่างๆอีกท่านนึกออกไหมครับ
ครับใช่ครับท่าน
ซึ่งมันใช้เวลานานมากกว่าจะได้สักหลังเนี่ยกระแสน้ำที่เชี่ยวเรือท้องแบนที่วิ่งไปเนี่ยมันกว่าจะวิ่งไปได้แล้วต้นไม้มันก็เต็มไปหมดกว่าเราจะส่งอาหารได้ซึ่งวันนี้ผมเลยเร่งให้ท่านนายอำเภอไปเกลี้ยกล่อมอีกครั้งว่าให้มายังศูนย์อพยพนะครับเราจะได้ดูแลง่ายเจ็บป่วยก็ดูแลง่าย
อืม ครับ
ข้าวปลาอาหารก็ดูแลง่ายอันนี้ก็เป็นปัญหาในการปฏิบัติเช่นเดียวกันครับท่านครับ
ตอนนี้พื้นที่ก็คือที่สวีพื้นจังหวัดพื้นที่เดียวถูกไหมครับอำเภอเดียวใช่ไหมท่าน
ไม่ไม่ครับมีทั้งหมดสี่อำเภอครับ มีอำเภอสวีนะครับอำเภอหลังสวนอำเภอทุ่งตะโกและก็อำเภอเมืองชุมพรแล้วก็อำเภอปะโต๊ะด้วยครับท่านครับห้าอำเภอครับ
ครับ อืมห้าอำเภอที่เอ่อท่วมแต่ว่าเฉพาะเส้นทางนี้ก็คือเฉพาะที่สวีห้าอำเภอนั้นก็คือน้ำท่วมบ้านเรือนราษฎรนะครับก็เดือด
ครับ ที่สวีครับ ครับ
อืม
ร้อนกันอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับครับ
ครับ
งั้นผมไม่รบกวนท่านแล้วนะครับเผื่อท่านได้
ครับ ครับท่านครับ
ปฏิบัติภารกิจต่อนะครับ
ขอบขอบพระคุณมากครับผมผมอยาก
ครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ขอช่วยท่านประชาสัมพันธ์เรื่องเส้นทางนะครับท่านครับ
ยินดีครับท่านครับขอบพระคุณ
ได้เลยครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับท่านรองครับสวัสดีครับ
ครับ